สวัสดีครับ วันนี้เบิ่งจอนเก็บพริกขายครับผม
สวัสดีครับ
เก็บพริกขายให้คนไทยครับ ขายในช็อปแล้วครับผม นะครับ เอาไปครับ เก็บไปขายไปจอน
เก็บมาขายเนี่ย
ครับ เบิ่งพริกจอนเก็บไปขายคนไทยครับ ครับผม เก็บไปขายแรงงานไทยในอิสราเอลครับผม นะครับ จอนปลูกพริกงามเป็นอย่างไรครับผม เวลาบ่าวอุดรคนผือมาช็อปก็มาซื้อพริกน้ำจอนแหละครับ มาจอน
ครับผม พริกเป็ดเป็ด
โอ้ ใส่ปุ๋ยงามบ่ ใส่ปุ๋ยหลายบ่งามแท้
ใส่ขี้ไก่อย่างเดียว
ใส่ขี้ไก่อย่างเดียว
ใส่อย่าง ออร์แกนิก ออร์แกนิก
บ่ ปลูกทุกอย่างเลยบ่จอน
ก็คือไทยแลนด์ธรรมดา
โอ้
บ่ใส่หลายๆอย่าง
เออ
บ่ใส่น้ำปุ๋ยบ่ใส่
ครับ จอนเก็บพริกครับผม มีทุกอย่างเลยครับนะครับ นี่นะครับ ตะไคร้ ตะไคร้ก็มี
ข่าก็มี
ตะไคร้ก็มี ข่ามีบ่จอน
ข่าแดงมี
ข่าแดงก็มีบ่
ข่าแดงมี ข่าขาว ข่าขาวมี
ข่าแดงเอาพวกผักมีหมดทุกอย่างเลยนะบ่จอน โอ้ บักฮุ่งไงเราไปบักฮุ่ง
เอาไปขายช็อปแล้ว
นี่ครับเจ้าของสวน เก็บไว้ขายครับ เก็บพริกครับผม เก็บไว้ขายช็อปครับ ปล่อยปุ๋ยมาทางสายยางบ่จอน ปล่อยปุ๋ยมาทางสายยางบ่ ปุ๋ยไหม
ปุ๋ยขี้ไก่ธรรมดา
โอ้ ปุ๋ยขี้ไก่ธรรมดา โอ้
บ่ใส่หลายๆอย่าง
ได้ฉีดยาป่ะเนี่ย
บ่
โอ้
ออร์แกนิก
ออร์แกนิก
เออ คือไทยแลนด์เนี่ย
เออ คือไทยแลนด์เลย
คือไทยแลนด์ คือแอฟริกา
ว่า เออ
เออ
โอ้ ออร์แกนิก
บ่คืออยู่
บ่ฉีดยาเลยครับผม
บ่
ใส่แต่ขี้ไก่ครับพี่น้อง
แม่น
คือประเทศไหนก็จอน แอฟริกาป่ะ
คือแอฟริกา คือไทยด้วย เข้าใจบ่
โอ้
บ่ใส่หลายๆอย่าง น้ำขี้ไก่
น้ำขี้ไก่
เออ อากาศร้อนเนี่ย แจ๋ว
แจ๋ว
แม่น น้ำกะจอนให้
จอนให้ไปเลยครับ น้ำเวลาให้น้ำมัน
หนึ่งเทื่อ 3 วันหนึ่งเทื่อ 3 วันหนึ่งเทื่อ
3 วันหนึ่งเทื่อ โอ้
หนึ่งเทื่อแต่ 1 ชั่วโมงให้น้ำหลายๆ เข้าใจบ่
บ่
เออ ชั่วโมงเดียวต้องให้เต็ม ให้น้ำหลายๆ
โอ้ แต่ว่าจอนปลูกเบิดทุกอย่างแล้วนะครับ พี่น้อง ก็นะครับ สวนของจอนครับ มีเบิดทุกอย่างครับผม ปลูกไว้ขายแรงงานไทยในอิสราเอลแล้วครับ
อันนี้ตะไคร้อิสราเอลตะไคร้ไทยกาเดียวปลูก
ครับผม เอาละครับเจ้าของสวนครับ
เกี่ยวเลย
บักฮุ้งก็อีได้ขายแล้วไปจอดบักฮุ้ง
ได้ใครอยู่
บ่
ได้ใครแล้วไม่นี่เจ็บใครอ่ะ อันนี้เจ็บแล้ว
นะครับ จอนขายของช็อปแล้วก็มาปลูกพริกขายแล้วครับพี่น้อง ปลูกพริกขายไว้ขายในช็อปครับผม นะครับบักเขียก็มีครับ เขียปลูกจอนปลูกไว้งามเป็นอย่างครับพี่น้อง คำกับมือครับคำห้างครับผมไม่ได้น้ำพยางปูพยางครับผม ก็ปลูกบักเขียปลูกอย่างงามครับ บักเขียจอนครับผม
นี่เมื่อกี้เข้ามีเมื่อกี้เกี้ยว
นี่ครับ
นี่
เขียก็จอน
นี่รูปละลายครับ
นี่ครับจอนพาเบิ้งครับพี่น้อง นี่ครับเบิ้งบักเขียจอนปลูกไว้ครับผมโอ
เมื่อกี้เกี้ยว้ก็มี
คุณนะครับบักเขีย เขียข้างกบบ้านเขาครับพี่น้อง เบิ้งนะครับผม จอนครับเบิ้งบักเขียข้างกบครับผม เขามาเก็บไปขายนะจอน อ๋อมันแก่แล้วเขามาเก็บไปขายนะ
นี่ก็มี
นะครับพี่น้องโอ้ดูไงครับผม
เมื่อกี้เข้าก็มี
นะครับผม เก็บไปขายแล้วจอนมันแก่แล้วนะ เนี่ยท่านเก็บไปขายแล้วนะ
เอาไปเอาไป
ฮะ
เอาไปเดี๋ยวเจ็บไข้เจ็บไข้
โอ้ย นะครับพี่น้อง
มือเจ็บ เอ้ย
จังไหนก็ฝากกดติดตามช่องบ่าวอุดรคนบ้านผือด้วยครับผม ขอบคุณครับ